คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋ามีทุนมา 300 บาท หนูจ๋าจะมาเบ็ดน้อยๆ แล้วมาดูกันว่าจะแตกไหม ไปกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไป รอบนี้เราจะเบ็ดกันที่ 5 บาทนะคะ ทุนหนูจ๋าที่ 300 ไปกันค่ะ ไปดูกันว่าเบ็ดน้อยๆของหนูจ๋าจะแตกหรือไม่ หนูจ๋าชอบแบบ เวลาที่เล่นแบบทุนสูงๆ เบ็ดสูงๆอ่ะไม่ค่อยแตกอ่ะ แต่แบบ ถ้าแบบเล่นเบ็ดน้อยๆนะนี่แตกบ่อยเนี่ย มา scatter มาไหม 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 ไม่มานะคะ มา ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe scatter มาแล้วนะคะ 1 นาทีของหนูจ๋า กับ เบ็ด 5 บาท ไปดูกันค่ะ โอ้โห ไม้กางเขน scatter ไม้กางเขนนี่บอกเลยว่ามายากมาก มายากมากคือหมายถึงว่ามันไม่ค่อยออกอะค่ะ <laughs> แต่รอบนี้มันออก มา ดูสิว่าจะได้กันไปที่เท่าไหร่ ไปค่ะ ยังได้อยู่ เหลืออีกนะคะ ยังเหลืออีก มา โอเค ลา free spin สุดท้ายของหนูจ๋านะคะ Total Win อยู่ที่เท่าไหร่ 165 บาท พาได้อยู่ไปกันต่อค่ะ แน่ ได้กำไรมาแล้วนะคะ ยังคงแตกอยู่ คุณผู้ชมต้องดูให้จบคลิปนะคะว่าทุนน้อยของหนูจ๋านี้จะแตกไหม มาค่ะ ช่วงนี้เล่นเกมนี้บ่อย เพราะแบบ แตกอะเห็นมันแตกแตกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนเล่นเบ็ดสูงมันก็แตกอยู่นะ แต่ว่าโลภอะ ดวงไม่เหมาะกับเบ็ดสูงต้องเบ็ดน้อยๆ เบ็ดน้อยๆได้ 200-300 ก็เอา <laughs> ดีกว่าแบบเบ็ดสูงแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยแถมเสียตังค์ต่างหากมาแล้วค่ะ มา อ่ะ ว้าโอเค ที่เท่าไหร่ โอเค หนูจ๋ายังเบ็ดอยู่ที่ 5 บาทนะคะท่านผู้ชม ไปกันต่อค่ะ แหม เริ่มแห้งแล้ว อย่าเพิ่งหมดตัวก่อนนะ หนูจ๋า คลิปที่แล้วนี่ก็หมดตัวไปแล้วนะ คลิปนี้คือแบบไม่ได้นะ เราจะไม่โลภนะคะ Scatter มาไหม มาไหม มานะคะ Scatter รู้จ๋ามาอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมไปกันค่ะ มา ดื่มเลือดกันหน่อย สองแถว มาอีก อุ๊ย 5แถว อุ๊ย มันมา5แถวเลยอ่ะคุณผู้ชม ดูดิ ดูซิจะได้ big win ที่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ไปดูกันค่ะ Mega win mega win ตายแล้วตื่นเต้น <laughs> เพิ่งเคยได้แบบว่า5แถว นี่ว่า bet ได้ไปแค่5บาทนะท่านผู้ชม นี่ถ้าแบบสูงๆนี่คงจะได้เป็นพันอ่ะ เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ย ทำไมน่ากลัว โห เป็นพันเลยเหรอ โอ้ ช็อก 1,750 บาทท่านผู้ชม แตกแค่5หน้าเดียวนะคะ ได้มาแล้วค่ะ 2,000 ค่ะ ท่านผู้ชมไปกันต่อค่ะ วันนี้ทำไมหนูจ๋าดวงดีขนาดนี้ ไปค่ะ ยังได้อยู่ วันนี้คือแบบได้เท่านี้ก็พอใจแล้วอะ ไม่อยากได้เยอะกว่านี้แล้วอะ แต่แบบ เนี่ย ดูสิ total win หนูจ๋าที่เท่าไหร่ 1,800 บาท ครั้งแรกในชีวิตของหนูจ๋านะคะ <laughs> ที่ได้เยอะขนาดนี้กับเบ็ดน้อยๆ <laughs> เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม คือแบบหนูจ๋าได้มาเท่านี้ หนูจ๋ารู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากกับการที่เบ็ดน้อยๆ แล้วได้สูงจ้ะ ยังไปกันต่อ ไปดูกันค่ะว่าเราจะไปได้ถึงไหน ไปค่ะ เอาอีก เอาแบบเมื่อกี้อีกสักช็อตได้ปะ <laughs> กดทีเดียวแม่ง 2,000 เลยอะ <laughs> ไปค่ะ นี่ เรายังคงไม่เพิ่ม bet นะคะ เรายังอยู่ bet ที่5บาท เพราะเราหนูจะกลัวว่าถ้าเพิ่ม bet แล้วแบบ จะเสียตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นหนูจ๋าจะยังไม่เพิ่ม bet มาอีกไหม scatter ไม่มานะจ๊ะ ไม่มา มา ไปกันต่อค่ะ มัวแตกเรื่อยๆเลยอ่ะ แบบช็อกมากเมื่อกี้ มาทีเดียว5หน้า ไปค่ะ ขออีกสักที5หน้า มา มาอีกแล้วท่านแก้ว แต่ท่านแก้วรอบนี้มาแค่2หน้านะคะ ไปค่ะ เข้าไม่เข้า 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 ไม่เข้านะคะ มา ถือว่าแบบครั้งนี้ประสบความสำเร็จมาก ต้องดูให้จบนะคะท่านผู้ชม ว่าหนูจ๋าจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> หรือจะขาดทุน <laughs> รับรองคลิปนี้ต้องไม่ขาดทุน <laughs> เพราะว่าเราได้มาเยอะมาก เราจะต้องหยุด <laughs> เราต้องไม่โลภนะคะ ไปกันต่อค่ะ มา เบ็ดน้อยๆของหนูจ๋านะคะที่300บาท 300บาทเท่านั้น ไปค่ะ อ่ะ หนูจ๋าจะหยุดที่ 2,000 แล้วนะ เพราะว่าหนูจ๋าคิดว่าเท่านี้น่าจะพอแล้ว เพราะว่าลงทุนไป300แล้วได้มา 1,700 แค่นี้หนูจ๋าก็แบบดีใจมากแล้ว สำหรับคลิปนี้ประสบความสำเร็จกับการเบ็ดน้อย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ